สวัสดีค่ะ สวัสดีในวันอาทิตย์แบบนี้นะคะทุกคน วันนี้เราจะกลับมาเล่นเกมในค่าย พี เอส กันอีกเช่นเคยนะคะ ซึ่งเกมนี้ชื่อว่าเกม Golden Jade นั่นเองนะ เป็นเกมสล็อตห้าแถวนะ ซึ่งก็ มีหลากหลายวิธีนะ ซึ่งอยู่ในราวๆ สองร้อยสี่สิบสาม วิธีเลยทีเดียวนะสำหรับเกมนี้นะคะ ซึ่งวันนี้เนี่ยเราจะลง bet เดิมพันไปที่ ยี่สิบสอง บาทเท่านั้นนะ แล้วก็ให้เขาเนี่ยหมุน free spin กันไปเรื่อยๆนะคะ แล้วก็ตั้งปรับเป็นแบบอัตโนมัตินั่นเองนะ ก็เราจะได้ไม่ต้องมากดกันเองนั่นเองนะ ก็ให้เขาหมุนกันไปเรื่อยๆเลยนะคะ ซึ่งก็จะเป็นเหมือนการมารีวิวเกม Golden Jade ในค่าย พี เอส นั่นเองนะคะ ซึ่งอย่างที่บอกเราก็เล่นเกมในช่อง Slot My Bet นั่นเองนะ ซึ่งก็เล่นกันทุกๆสัปดาห์กันเลยทีเดียว จะว่าไปเนี่ยช่อง Slot My Bet เนี่ยเขาก็มีหลากหลายเกมให้เล่นเลยนะคะ ซึ่งจริงๆเราก็ชอบเล่นเกมในค่าย พี เอส นะ ซึ่งมันก็มีหลากหลายเกมมากๆให้เราเล่นนะ ก็เลือกไม่ถูกเลยนะคะ บางเกมเนี่ยบางครั้งก็ชอบเล่นเกือบๆหลายเกมมากเลย เพราะว่าแต่ละเกมเขาก็จะมีสไตล์การเล่นที่แตกต่างกันนั่นเองนะ ซึ่งเกมบางเกมเขาก็มี ทริคในการเล่นแล้วก็แตกง่ายเหมือนกันนะสำหรับบางเกมแค่เล่นไม่ถึงกี่นาทีก็แตกแล้วอย่างนี้นะ ก็ไม่รู้ว่าจะเลือกเล่นเกมอะไร แต่วันนี้เนี่ยเราจะมาลองเล่นเกม Golden Jade กันให้ทุกคนดูกันเป็นแนวทางนั่นเองนะ ว่าลักษณะของเกมเนี่ยจะเป็นยังไงกันบ้างนะ กับโบนัส ไม่รู้ว่าเราจะได้โบนัสหรือเปล่านะ แต่วันนี้ก็ถือว่ามาเล่นให้ดูแบบสบายๆในวันอาทิตย์แบบนี้นะ ก็พรุ่งนี้หลายคนก็อาจจะทำงานหรือหลายคนก็อาจจะหยุดยาวนะคะ แต่ถ้าใครที่หยุดยาวก็ ดูแลตัวเองกันด้วยนะ ก็ระมัดระวังด้วยนะคะเดินขับรถขับรา โอ้โบราณมากเลยนะ ขับรถขับรา ก็ดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะ เดินทางกลับมาอย่างปลอดภัยนั่นเองนะ เพราะว่าช่วงนี้ก็หน้าฝนนะ มา เรามาลุ้นกันซิว่าในการลงเบ็ด ยี่สิบสอง บาทลงไปเนี่ยกับเกม Golden Jade เนี่ย เราจะได้เงินรางวัลกันไปที่เท่าไหร่นะ แต่ว่าก็ เล่นกันไปเรื่อยๆนะ ก็ไม่ได้ว่าจะแบบได้เงินรางวัลกันเยอะหรือได้เงินรางวัลกันน้อยนะ ก็ถือว่าเป็นเหมือนการมารีวิวนี่นะคะ ในวันอาทิตย์แบบนี้นะ ก็ไม่รู้จะไปไหนก็มาเล่นเกมให้ดูกันนั่นเอง ไหน อ๋อ ก็จะมีหน้าตาของสัญลักษณ์ต่างๆในเกมนะ แล้วก็มีสัญลักษณ์ Y เป็นเหมือนรูปเพชรสีม่วงนะ อืม ก็ได้กันขยับกันมาเรื่อยๆนะคะ ก็ไม่ได้แบบแตกซะทีเดียวนะ ก็ใครที่ผ่านมาเจอคลิปนี้ก็ แวะมาดูกันได้ แล้วก็ฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ก็ไม่รู้ว่า จะมีเกมอะไรมาเล่นกันอีกในสัปดาห์หน้านะ ก็ยังไงก็อยากให้ฝากติดตามกันด้วย เดี๋ยววันนี้ต้องขอตัวไปเล่นเกม Golden Jade ต่อแล้วนะทุกคน ยังไงใครอยากเล่นตามมาเลย